จริงๆมันดูไม่ดีค่ะถ้ากินในนี้ แต่มันหยุดไม่ได้ ใครขี่คอดอลลี่ไม่มีใครขี่คอเลยค่ะเพราะว่าถ้า อุ๊ย การที่คุณ <laughs> การที่คุณไม่บอกใครแต่อัดคลิปไว้แล้ว ให้คลิปบอกเองเลยกัน <laughs> พี่ดอนเป็นคนที่ อะไรนะพี่ดอนเป็นคนที่รูปปากเซ็กซี่มาก จริงเหรอนี่รู้สึกว่าจะขาย สวยแต่มันขายขำไง จะให้พี่ฟ้าหยุ่มนะนางว่า แค่มาแล้วพี่ดอนความลับใช่อย่าไปบอกใครนะคือเห็นว่าก็ค่อนข้างจะสนิทกันแล้วไงในช่วงนี้ก็เลยมาบอกความลับเดี๋ยวจะไปแล้วไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอะไรเลยไม่วันนี้ไม่ได้มีอะไรจะคุยด้วยกับทุกคนเลยแค่อยากมาบอกความลับที่ไม่มีใครรู้เลย รู้จักค่ะ ใช้ทองคำไปกี่แท่งแล้ววันนี้น่าจะเยอะอยู่เพราะว่าเขาค่อนข้างจะรวยมาก อย่าไปบอกใครนะ ใส่ยางฟัน ไปชกก็ใครอะ แรงจังเลยอะอย่าไปบอกใครอะคนรู้ด้วย ใครว่าพี่ดอนขายขำพี่ขายสวยตั้งแต่แรกอยู่แล้วป่ะใช่นอนและมอน นิ่งนะโอเคค่ะ มอนนิ่งค่ะ แรงจัง หมอโทรตามด้วยวันเนี้ยไม่รับสายชด หมอโทรตามให้ไปทำฟันวันเนี้ยไม่รับสายเห็นแล้วเห็นเลยว่าใช้เบอร์คลินิกโทรมาตัดสายทิ้งเลยไม่รับสายหมอเลย อยากเห็นไลฟ์คู่กับป้าแดดมากชอบคู่นี้สนุกสวัสดีค่ะพี่ดอลลี่สวัสดีค่ะ ดีค่ะ พี่ดอล ซี เอฟ ขนตา ได้ถึงกลางเลย อืมใช่ ชุด ขึ้นชื่อเออหมอโทรตาม เขียนว่า คลินิกทำฟันเห็นเบอร์ตัดสายเลยไม่อยากไปยังไม่ว่าง มันไกลอ่ะมันอยู่ทองหล่ออ่ะ คือแบบมันขี้เกียจอ่ะขี้เกียจบอกหมอว่าแบบเฮ้ยหมอหนูยังไม่ไปได้ไหมไม่อยากคุยยังไม่อยากคุยก็เลยตัดสายหมอทิ้งเลยวันเนี้ย ตัดมาคือหมอนัดวันที่สิบสองวันนี้วันที่สิบสี่ยังไม่ไปหาหมอเลย พี่ดอนคะเสียเบิ่มเขามีโอกาสจะหายไหมไม่น่าจะหายนะคะช่วงนี้กำลังฮอตไม่เวลา ดูพี่ดอนเลยจริงเหรออยากกินลูกอมนี่ค่ะ ฟิลเตอร์ลอย ว่าไงคะน้องทีเล็ก น้องทีเล็กถ้าจำไม่ผิดนี่เคยเหมือนเคยเจอน้องทีเล็กครั้งหนึ่งใช่ไหม ถ้าขอนี่เอามาคืนด้วยนะให้ยืมเฉยๆลูกอมอ่ะ ขอกินมั่งได้ไหมได้ค่ะถ้าใครขอกินก็คือเอามาคืนด้วยให้ยืมจ้ะไม่ให้เลย ห่วง วิ่งตาหน่อย พอแล้ว เพราะเราหนี หมอมาแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ทำให้ฟันผุเขาห้ามอมด้วยลูกอมอ่ะตอนใส่ฟันก็คือยังอมอยู่ อ๋อใช่เห็นไหมบอกแล้วจำได้ว่าเคยเหมือนเคย ให้ยืมไงแต่ไม่ให้เลยเพราะว่าเนี่ยตอนนี้อิ่มแล้วเดี๋ยวให้ยืม ทุกคนทำอะไรอ่ะเราดู TikTok นานมากเลยวันวันเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะถ้าถ้าเราไม่ทำงานก็คือเราดู TikTok ทั้งวันเลยอ่ะ เริ่มเครียดแล้วตอนเนี้ยเหมือนไม่แบบไม่ค่อยทำอะไรอ่ะทำดูแต่ TikTok เนี่ย เป็นหมอนิตินะ มีมี TikTok ดอนหรือยัง มีหรือยัง ซื้อต่อยี่สิบแจ็คสันหวังไอดอลสยาม มาไอคอนสยามนะมาไหมวันไหนคะพี่อุ้ยวันไหนคะพี่ไข่นุ้ย Hi อินโดนีเซีย นี่อินโดนีเซียเขาเขาเลือกฉันแหละ ฉันยังไม่ได้บินเลยเขาเลือกฉันเลยอินโดนีเซีย รู้ยัง รู้ยังว่าใครติดตามแล้วครับมีแล้วจริงเปล่าได้คอมเมนต์หรือยังเวลาเวลาอันนี้เราดิวงานกันก่อนนะก็คือ ใครเอ่ย บอกได้ไหม อ๋อไม่บอก เขาเคาะประตู คือเราดีลงานกันก่อนถ้าเวลาเราลง TikTok ให้ <coughs> โรคคนอ้วน โรคคนอ้วนกินอะไรแล้วมันจะไอ คอมเมนต์แล้วเวลาเราลงอะไรอะต้องรีบคอมเมนต์ฟันพี่ซื้อที่ไหนสะดวก แรงจัง หมอร้องไห้แล้วนะ คลินิกทำฟันร้องไห้แล้วนะ ผมไม่อยากเป็นหมอคุณอีกแล้วครับอย่างนี้ป่ะ หมอบอกผมไม่อยากเป็นหมอแล้วตกลงรู้เรื่องเขาอ่ะโอเคก็คือ ถ้าเวลาเราลงอะไรทุกคนไปคอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเวลาถ้าทุกคนคอมเมนต์ปุ๊บ เวลาคนผ่านเนี่ยจะคิดว่าเราฮอต เรา เราทำการแบบว่าเรียกร้องความสนใจ นะ เวลาคนมาเห็นปุ๊บเฮ้ยทำไมคนนี้เขาฮอตจังเลย อุ้ยทำไมเขามีคนคอมเมนต์เยอะจังเลยนะ พอคนคอมเมนต์เยอะปุ๊บคนเห็นปั๊บอ้าว คนนี้ฮอต คู่มือคนดังเขาเรียกว่าช่วยกันดันคู่มือคนดังนะ แจ็คมาวันนี้ไอเต้า เต้า ดอนไอคอนสยามจริงเหรอไม่เห็นมีใครบอกเลยเหงาใจจังเพื่อนเพื่อนโสดค่ะโอ้โหให้เบอร์ด้วยคอมีอยู่โอเค โอ้โห คนมันฮอตจริงทุกคนรู้ ไม่เขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์ สร้างสถานการณ์ให้ดูเป็นคนฮอตพอเราดูเป็นคนฮอตปุ๊บมันจะทำให้เราดูแบบ คนคนเข้าหามากขึ้นอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ล้อเล่น แน่จริงเธอก็กลับมาห้ามเราสิ หรือปะ อะไรลูกขอขอนอนคุยได้ปะได้แหละ ทำไมทุกคนยังไม่นอนกันนี่มันดึกมากแล้วนะ จริงๆ เขาไปทำงานก่อนนะสู้ๆนะคะบ๊ายบายค่ะพี่ไข่นงจริงๆอ่ะไม่ได้ จะอะไรหรอกแค่จะมาบอกว่า จะมาพูดเรื่องความลับที่เคยพูดเมื่อกี้นี้เลยขึ้นไลฟ์กับหนุ่มอินโด ก็อินโดเขาเลือกพี่ดอนแล้วเขาไม่ได้เลือกอิงฟ้าอินโดเขาเลือกพี่ดอนเนี่ยเขาบอกรักกันเต็มไปหมดเลยอย่าหยุด ใช่ดึกแล้วปกตินอนตั้งแต่หกโมงเย็นหนึ่งทุ่มดึกใช่ แม่บอกว่าห้ามนอนเกินหนึ่งทุ่ม ทุกวันทุกทีหนึ่งทุ่มต้องป๊อกแล้วนะแบบ หนึ่งทุ่มปุ๊บ พี่ดอนไปไลฟ์ใน TikTok หน่อยอยากส่งของขวัญให้โอ้โหมีหนูคนเดียวที่ไลฟ์ให้ไลฟ์ใน TikTok เอ้ยหรือว่าเรา หันไปมองนาฬิกาแทบไม่ทันหนูนอนตั้งแต่บ่ายสองหรือจริงๆเราต้องควร <coughs> เฮ้ยเป็นไร ทำไมไอไม่หยุด ใช่ค่ะน้องโลโก้เพิ่งรู้ว่าพี่ฟ้าเหมือนใคร หนูรู้ว่าพี่ฟ้าเหมือนใครก็ปอกไงรู้จริงๆเราย้ายไป เฮ้ยเราย้ายไปใน TikTok ไปแล้วไม่เอาอะทุกคนเก็บตังค์ไว้อย่าเพิ่งไปส่งของขวัญให้ใคร เก็บตังค์ไว้ให้ดอน แล้วซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ การนอนเป็นไรอุ้ยเป็นไรอะ <coughs> โอ้ยเป็นไรไม่รู้อะไอไม่อยู่เลย วันนี้กรีดอายไลเนอร์ไม่สวยเลย บล็อกเท่ากับเราเปล่าไม่ก็คือแบบว่าหนึ่งทุ่มก็ หนึ่งทุ่มก็ งี้เลยเพราะง่วง ไม่บอกหรอก ไม่บอก มีใครไปเชียงใหม่บ้างเนี่ย ได้ยี่สิบเองเหรอแค่แล้วเมื่อไหร่จะได้ของหมวกพี่ดอนสวยมากใช่ไหมซื้อมาจากที่ไอคอนสยามหมวกรุ่นเนี่ย พูดยากมีแต่คนรวย อย่าลืมที่เราดิวกันไว้นะว่าเราดิวกันว่ายังไงยืมขนตามากันหมดเลยไม่รอดจริงนั่งมอไซค์อ่ะตัวปิวเลยเนาะ ขนตากระพือไม่ไหวเหรอ น้ำตาลทำให้น้ำตาลเหนียวแล้วทำให้ไอหรือเปล่าใช่หรอ น้ำตาลทำให้น้ำลายเหนียวแล้วทำให้ไอหรือเปล่า จริงเหรอพี่ดอนไปเชียงใหม่ด้วยหรอ ไม่บอกหรอก อุ้ยไอจะไออีกแล้วทุกคนแต่ไม่ได้เป็นโควิด จริงรับประกันเลยว่าไม่ได้เป็น เดี๋ยวจะไปเม้นบ่อยๆหรือว่าเราจะลองไปไลฟ์ใน TikTok ปะแบบว่าจะมีคนมาจีบปะแบบถ้าให้คนเข้ามาจีบเยอะๆเนี่ย ทุกคนจะเข้ามาจีบดอนใน TikTok ปะ ฮะพูดก่อนเร็ว ทุกคนจะเข้ามาจีบดอนใน TikTok ไหม มี TikTok หรือยังใครยังไม่มียกมือขึ้นเร็วเดี๋ยวจะบอกตอนนี้ชื่อว่าดอลลี่ตัวจริงชื่อ TikTok ว่าดอลลี่ตัวจริงเร็วดอลลี่ตัวจริงคือ TikTok ของดอนเพราะว่าดอลลี่ตัวจริงแน่นอน ถ้าหนูทักไปจะตอบไหมหนูจะยืมโอ้พี่ไม่มีตังค์เหมือนกัน พี่ก็ไม่มีตังค์ ถ้าพี่มีตังค์พี่จะนอนอยู่บ้านเฉยๆชื่อ TikTok ว่าดอลลี่ตัวจริง ตัวจริงแน่นอนหนูจะเข้ารายกะ รายงานรายงานเลยอะรายงานอะมีแล้วกินด้วยได้ไหม ให้ยืมได้แต่ว่าไม่ให้กินให้ยืมเฉยๆถ้ายืมเราต้องคืนอมยิ้มอะเพราะว่ามีคนให้มาเหมือนกัน ให้ยืมได้แต่ว่าต้องมาคืน เข้าใจเปล่า ถ้าใครจะยืมคือให้ยืมเลยแต่ว่าไม่ให้ หนู หนูคือตัวปลอมอะเห็นไหม ให้เสียเบิ้มเลี้ยง แบ่งอมยิ้มพี่มั่งพี่ดอนก็ให้ไงพี่ดอนตัวจริงน่ารักจริงๆนะใช่ไหมน้องโบเขาเห็นมากับตาพร้อมจีบเลยหามุกแบบจะพร้อมหรือยังคะคุณซี แต่ว่าเราจะอยู่แบบเดียวเพราะเราแค่มาบอกความลับนางฟ้าเฉยๆเราบอกความลับนางฟ้าไปแล้วแล้วทุกคนก็ช่วยเก็บเป็นความลับต่อไปนะ ให้ยืมไงอมยิ้มมาให้ยืมได้แต่ว่าเอามาคืนด้วยเพราะว่ามีคนให้มาเหมือนกัน เข้าใจเปล่าว่าอันเนี้ยเขามีคนให้มาพอเขาให้มาก็ไม่อยากให้เลยถ้าใครจะยืมก็ยืมได้เลยไม่ได้ว่าอะไรอมยิ้มเนี้ยอยากเจอพี่ดอนตัวจริง ต้องมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณส้มใช่ไหมคุณส้มจำได้เพราะว่าอ่านเมื่อกี้เลยความลับว่าก็คือบอกไปแล้วความลับคืออะไรใครเข้ามาทานคือโชคดีมากๆเพราะว่าเราไม่เคยบอกกับใครเลยว่าความลับเราคืออะไร คืนแต่ไม้ให้ได้ไหมไม่ได้ คือบอกความลับไปแล้ว แล้วอย่าบอกใครรู้กันแค่นี้ รู้แล้วเหยียบ เนี่ย เมินเม้นหนู จริงหรอ ไม่เคยเมินเลย โอ๊ย โอ๊ย ต้องไหน <laughs> ยืมแล้วซื้อคืนได้ไหม ไม่ได้ อมแล้วเอามาคืน กินแล้วเอามาคืน มีคนให้มาเหมือนกัน ไม่เลยไม่อยากให้ ก็เลยแค่ยืม เข้าใจปะ ต้องมาเจอตัวจริง friendly มาก ใครหรอ ดอลลี่หรอ โอเค ไม่ทัน ใครไม่ทันก็ sorry นะ ใครทันเหยียบไว้ให้มิด ความลับคืออะไรเหยียบ อย่าไปบอกใครเดี๋ยวจะไปละ แค่แวะมาบอกความลับ ขนตาไม่แผ่วเลยสักวัน เดี๋ยวคนไม่รู้ว่าบ้านต่อขนตา นี่พี่สาวเราอยู่เนี่ย ขอยืมมาที่หกสิงหาได้ไหม ยืม ยืมอะไรอมยิ้มหรอ วันที่หกสิงหาเจอกันนะ ใครไปมั่ง ห้ามกินอมยิ้มเดี๋ยวอิ่ม เออใช่ เดี๋ยวจะไปกินตีน้อย เดี๋ยวจะไปกินตีน้อยที่ ตรงข้างตะวันนาบางกะปิ นี่ไม่ได้บอก แต่ไม่บอกหรอกว่าไปตอนกี่โมง อาจจะไปตอนเที่ยงคืน ขนตาปังมาก สรุปกินกาแฟสองแก้วเลยไหมพี่ดอนค่ะ กินสองแก้วเลย กินเลยสองแก้ว ง่วงมาก ไม่รู้คาเฟอีนเยอะเกินเลยไปหรือเปล่า ทำให้ง่วงมาก พี่ดอนอยากกินอะไรวันที่หกจะขนไปให้ อยากกินอะไรดีนะ อยากกิน อยากกิน อยากกินอะไรทุกอย่างเลยอะบอกยากอะ โอ้แล้วสองทีอะคืออมมันไม่หมด แต่ถ้าถ้าเคี้ยวมันหมดไงสองนาทีอะถ้าพี่ยืมของหนูไปแล้วพี่ เอาไปเคี้ยวอะมันหมด แต่ถ้าอมมันไม่หมด ความลับคือดอนมีสาม ดวง คืนนี้นอนด้วยนะ หอบกระเป๋ามาแล้ว โอ้ได้เลยค่ะคุณสาลีนี เดี๋ยวเก็บห้องแป๊บไปวางช็อกโกแลตเปล่า ช็อกโกแลต ทุกคนจะไปแล้วเนาะ ทุเรียนทอดค่อยปีหน้านะ ทำไมอ่ะ โรงงานช็อกโกแลต ใช่ ชื่อว่าอะไรนะ โรงงานช็อกโกแลตอะไรนะ ชื่อเรื่องอะไรเนี่ย เราคุยกัน ตอนกินกาแฟเท่ากับง่วงตอนดึกตาสว่างจริง ไปแล้วไม่กินเหล้าไปไหนอ่ะ ไม่หนูแวะมาบอกความลับนางฟ้าเฉยๆค่ะ แล้วหนูก็ไป เพราะว่าหนูบอกความลับไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปแล้วนะ บ๊ายบาย คิดถึง เดี๋ยวกลางคืนมาคุยกันใหม่ ไม่บอกหรอกว่าไปไหน บ๊ายบาย เจอกันคืนนี้